น้ำมัน olive oil ค่ะ แพงหน่อยก็ยอมนะคะ เพื่อสุขภาพของคนในครอบครัวค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับค่ะ
Stir until the
เจียวให้เหลืองเลยค่ะ แล้วมันก็จะหอมมากเลยค่ะ ตามด้วยไก่ค่ะ
I'll just
ผัดให้คนให้เข้ากันนะคะ ให้มันสุกค่ะ พอสุกแล้วก็ตามด้วยแครอทค่ะ ที่ใส่แครอทก่อนก็เพื่อให้มันสุกก่อนนะคะ เพราะว่าแครอทมันสุกยาก ไม่งั้นมันจะแข็ง มันจะไม่อร่อยนะคะ ตามด้วยหัวหอมใหญ่แล้วก็บรอกโคลีค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ซอสหอยนางรมตราสามแม่ครัวค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ เพราะว่ามันจะได้หอมนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรส
Another way.
ของแม็กกี้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาตราปลาหมึกนะคะ ใส่ไปทีละนิดละหน่อยค่ะ อย่างละนิดละหน่อย แล้วก็น้ำตาลทราย 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ตามด้วยกะหล่ำปีนะคะ กะหล่ำปีที่อังกฤษหัวมันจะเป็นเหมือนหัวใจนะคะ แต่รสชาติก็จะเหมือนกลมๆเหมือนบ้านเราอะค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะ ที่ใส่กุ้งทีหลังนี่ก็เพราะว่าเพื่อไม่ให้มัน overcook นะคะ ถ้ามันสุกเกินไปมันก็จะแข็ง รสชาติมันก็จะเหมือน rubber ค่ะ ก็คือเหมือนยางลบนั่นเอง แล้วก็ egg noodle นะคะ ที่หาซื้อได้ตามตลาดเลยค่ะ ก็คล้ายๆกับเส้นยากิโซบะบ้านเรานั่นแหละค่ะ ของ Gratae young ก็จะซื้อมาจาก Lidl นะคะ พอดีวันนี้เลิกงานแล้วไปรับลูกแล้ว Lidl มันอยู่ใกล้โรงเรียนลูกก็เลยซื้อมาเลย เสร็จแล้วค่ะ อาหารเย็นสำหรับบ้านนี้ให้คุณลูกและคุณสามีนะคะ Gratae young ก็ต้องผัด2กระทะค่ะ ถึงจะพอนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของ Gratae young ก็กรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ